1 1 1 1 1 1ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
จ้า วิ่งชิง
วันนี้เราก็มาเล่นเกมมินิเวอร์อีกแล้ว
เพื่อน
แหม่ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับ ชื่ออะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ชื่อไม่รู้
เพื่อนด้วย
ชื่อไม่รู้ไม่รู้นะครับผม
เพื่อนเพื่อน
นี่ไง รวยรวยเลย
ซักผ้าพับ
มาอ้าย
นี้ใช่ไหม
นานๆทีเราก็จะได้มาเล่นกับเพื่อนอีกครั้งนะครับ แล้วช่อง
เพื่อน
นี่รอดไป แล้วก็คือพวกเนี้ย
What the hell? What?
ก็คือนะแค่แถม
ตัวอะไรลอย
แล้วคนที่เป็นนามสกุลขวัญตามพวกเนี้ยแหละ
ตอนนี้ผมจะหลีเสียงให้มันหน่อย
ว่า
อันนี้นะครับผมก็จะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งนี่มันคือโคมไฟนะ มันไม่ใช่โคมไฟสำหรับแบบเอาไว้ตั้งบนเพดานแบบนี้นะครับผม
เปิดปกติ
แต่เพื่อนผมมันทำนะครับผมนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแหม
วัดอะ
<laughs> ดูสิครับผม ซึ่งตอนผมไป อ้าว
ใช่
อ้าวนาย นาย
ว้า
เสียงเบาจัง
เขา
เราก็ได้ยินนายเสียงเบา
ว้าย นาย นายอย่าแลกของนาย เราจะแลก
แต่อย่าง
เพื่อนทำไมนายเสียงดา
เด็กๆมากันเพราะว่าบ้านเขาไม่ยอมมา
เบาอ่ะ
โอ้ยนายเราหลีดเสียงเองอะ
ตรวจ ไม่รู้ไง
โอ้ยทุกคนเราเจอนี้ด้วยเราเขาเรียกว่าอะไรอะนายเขาเรียกว่าอะไร นี่นายเราเจอเชื้อไฟเราเจอเชื้อไฟ
ไหน
นี่ท่านผู้ชมผมเจอเนี่ย โอ้ นาย นาย
ว้าว
นายเอ็งปกป้องไอ้วิลเลจเจอร์หน่อย ชาวบ้านเนี่ย NPC เนี่ย
เพื่อนนายตั้งบ้านให้เขาแบบ นายปกป้องเขาแบบทำที่ให้เขาอ่ะแบบทำบ้านอ่ะ
เอานี้ไป เอาของไป เอาของฝากไปเก็บหน่อยเร็ว เอาของไปเก็บหน่อย
เก็บไม่ได้
เร็ว
กระเป๋าเต็ม
โอ้ยนั่นแหละ เอาของไปเก็บไป
ของเต็มมันเก็บไม่ได้
โอ้ยทุกคน มันจะฆ่าตัวตาย
ฮะ
มันจะฆ่าตัวตาย
เออไม่หรอกชาวบ้านของข้า
ไม่นะ น่าจะฆ่าทำไมตัวตายไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
เฮ้ย
ตายปุ๊บแล้วก็มาใหม่เป็นไร
นายเราของเราจะ เราของเต็มตัวเลย
ของเราเต็มแล้ว
โอ้ยนายเอาฝากอันนี้เหรอ โอ้ย อันนี้ ซึ่ง EP
เพื่อนทำไมเราได้ยินเสียงนายเบาอ่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรเพิ่มเสียงนิดนึงนะครับเวลาผมเพิ่มเสียงเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงผมน้อยนิดแต่ผมก็จะเพิ่มนะครับ ได้ยินไหม
เพื่อน
ได้ยินไหม
ได้ยินไม่ได้ยินอ่ะมันได้ยินนิดเดียวแบบไม่ดังมากอ่ะมัน
สวัสดีครับ ได้ยินไหม
แบบมันเสียงมันค่อยลดลงแบบเบาอ่ะ
โอ
เสียงมันไม่ดัง
้ยนายต้องเข้าใจเวลาเราอัดคลิปเราไม่ค่อยมีเสียงอะ เหรอ ตอนนั้นยังมีเสียงอยู่เลยอะ
เสียงมันเบามากอ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินเสียงเบาอีก
โอ้ยนายเนี่ยเวลาแบบอันเนี้ยนายต้องหลีเสียงมันจะมีหลีเสียงอยู่มันจะเพิ่มเสียงกับหลีเสียงเนี่ย
เราขอปิดไมค์เปิดไมค์เลยนะ
แบบเพิ่มเสียงอ่ะเพิ่มเสียงเราอ่ะเองหลีเสียงแปลว่าเองไม่ได้ยินเองอ่ะหลีเสียงเรา
มันก็ไม่ได้อ่ะ เราต้องทำยังไงอ่ะให้มันเพิ่มเสียงอ่ะ
เองก็แค่เหมือน เองเล่นโทรศัพท์ทั่วไปอ่ะเองก็แค่เพิ่มเสียงอ่ะ
เข้าใจบอ
ต้องสอนอะไรนะ
เข้าใจบอ
เฮ้ยเร็วเอาของไปเก็บก่อนนายเอานายของนายต้องเอาไปของไปเก็บก่อนแล้วเอาของไปเก็บก่อนไม่งั้น เอาของไปเก็บ เอาของไปเก็บก่อนนายไป
อยากโดนอยากโดนไหม
ชั้นล่างอ่ะชั้นล่างเองเอาของไปเก็บก่อนที่ชั้นล่างอ่ะ
เราเก็บไม่ได้ของเราเต็ม
กล่องอ่ะกล่องเนี่ยมีกล่องอยู่ทำไมไม่เก็บของเนี่ยกล่องไม่มีของสักอันเลยเนี่ย
ของเรามันเต็ม
นายก็เก็บไว้ในกล่องสิ
บอกของเรา
อูโด ไม่เป็นไรทุกคน
ให้เราเก็บไว้ในกล่องก็ได้
มานอนก่อนแล้วมานอนก่อนจะตามเจ้าไดโนเสาร์นะ ไม่เป็นไรงั้นผมจะเป็นคนเก็บเองก็ได้ ตอนนี้นะ ผมก็ได้สร้างบ้าน
วีวี
ผมได้สร้างบ้านไปนิดเดียวเองนะครับซึ่งเขาไม่ช่วยผมสร้างเลย ไม่ช่วยสร้างเลยอยู่ โอเค
我想不讲不听写忙的，我也忙写忙有点ไม่ได้เลย
ผมแบบเป็นเป้าเล็งนะเนี่ย โอ้โห นายทำไมเนาะ
จะฆ่าตัวตายเลย
อุ้ยเราต้องการอะไรนายต้องแบบนายต้องเก็บของก่อนเร็ว ตอนนี้บ้านผมยังไม่เสร็จนะ
งั้นชาวบ้านจะฆ่าตัวตาย
อันนี้ถามว่าใครเป็นคนเลือกบ้านใต้น้ำนะครับก็
เพื่อนเราได้ยินเสียงนายอ่ะไม่ค่อยชัดอ่ะ
อุ้ยนายทำไมนายไม่เพิ่มเสียงโทรศัพท์
ดัง
เพิ่มเสียงโทรศัพท์ดินายจะได้ยินเรา ตอนนี้นะต้องเก็บของก่อน เนี่ยมีแค่อาหารนะอาหารเรานี่ขาดแคลนมาก ซึ่ง EP ต่อไปเราน่าจะต้องทำสวนกันแล้วแหละ ใช่ไหม นะเงียบกริบเลย
เงียบกริบเลยอ่ะ
นาย ตีแน่
เว้ยอะไรเนี่ย
เออ
เพื่อน
หนีลงน้ำดิ อ้าว
คิดไอ้เจ็ดคนรอด
เฮ้ยนายอย่างนี้แหละนาย แล้วนายไปขุด นายไปขุด นายไปอ๋อ เฮ้ยนาย
เพื่อน
นี่
เจ็ดคน รอดตอนแรกหนูไปแกล้งมันหนูทำแค่แก
นาย นายอ่ะเวลานายอ่ะ เวลา เว้ย เวลานายเนี่ยเจอก่อนเนี่ย นายก็ซื้อไว้นะ เพราะคนป่า เพราะคนป่าเนี่ย เวลามันแบบ มันจับได้แล้วเนี่ย มันจะ
เพื่อน
ฮะ
ตอนแรกหนูก็รอหนูไม่แบบพี่เจี๊ยบเลยแหม
เพื่อน
อะไร
จะเอาเจี๊ยบหน่อยที่ไม่พี่เด็กมารับแทนพี่นะ
อะไร
หนูอำแม่งหมดบ้าน
อุ้ยนายอย่ากดของมั่วดิ อุ้ยนายเวลเราหมดแล้ว โอ้ยเวลเราเหลือ2
เพื่อน มาหน่อย
อะไร อะไรนะ อ๋อ ไม่ได้ยินเลยครับท่านผู้ชม พูดอะไร
แอลกอฮอล์ไอ้ เขาว่า จะได้แบบ
พูดอะไร <laughs> พูดอะไรนายพูดดังๆดิ นายพูดอะไรอ่ะ ทุกคนเขา มันไม่เหมือนคนเก่าเลย คนนั้น เราคุยกันแบบเสียงดังมากเลย คนนี้คุยเสียงเบามากเลย ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อย ฮัลโหล
อะไรที่ไม่หนูก็ไม่ถือว่าของ
ฮัลโหล
ขอตั้งเยอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็คิดไม่กันไว้ให้หนูก่อนนะที่ชอบแบบนี้
เฮ้ยท่านผู้ชมชมชม ชม อ๋อผมลืมไปผมปิดไมค์
แล้วเวลามีอะไรนะพี่เอก็ด่าหนูก่อนเลยหนู
เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ย นาย เราลืม
เพื่อนขยับตัวตีเรานะ
เราลืมไปอ่ะ เมื่อกี้เราไม่ได้ดูว่าเราปิดไมค์อ่ะ
แล้วพูดตั้งนานแล้วมึงได้เพื่อน
เมื่อกี้เราบอกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วเราหันไปดู อ้าว ลืมเปิดไมค์นี่หว่า
อ่า
นั่นแหละ
ตั้งนาน
ได้มาสามอันนั่นไง
เฮ้ยนายขี่กระรอกทำไม
ไปทิศหนูนะโอ้ยเหลือ
โอ้ดูดิเล่นกับคนนี้ของหายแปดบานเลย เบร เน่โหท่านผู้ชม
รู้บ้านหนูพรุ่งนี้ปิด
ผมเอานะผมมาเอาเวลผมหมด
พรุ่งนี้ปิดตรวจไอ้พวกนั้นบอกว่าแม่
แต่
เลือดใน up level ไหม
ไม่รู้ก็มึงจองไว้
ไม่อัพเลเวลเราหมด
ฮะ
แล้วบอก
เลเวลเราหมด
เลือดนายหมด
เออเวลหมดอย่าตีอย่าฆ่าอย่าทำอะไรเลย
ไหนบ้านนายอ่ะ ไหนบ้านนายนี่เหรอ
เงี้ยเฮ
ตรงนี้เหรอเพื่อน้
ยเฮ้ยฉันรู้นะว่าแกจะฆ่าฉันน่ะ
เพื่อนเราขอขี่มอเตอร์ไซค์ก่อน ในมอเตอร์ไซค์นี่วัวนี่มอเตอร์ไซค์
นายเรา
มอเตอร์ไซค์มัน
นายมอเตอร์ไซค์อะฆ่าได้เลย
เขาก็บอกทำไมว่า
เนี่ยงูเนี่ยงูมีแบบต้นไม้
โอ้ยนายไม้เป็นโบนี่ ที่แบบไม่เป็นที่เป็นทางมากเลยพวกเราเนี่ย
คุณทำไมทำได้แล้วทำไมคุณไม่พาเมีย
แล้วสร้างบ้านตัดดีฝ่านะ
ให้ตาสายยุ่ง
แบบนั้น
เฮ้ย
นี่ <laughs> เงี้ย
เป็นรถลอยน้ำ
เขาจะมาตรวจหนูพรุ่งนี้ไง
รดน้ำท่านผู้ชมรดน้ำรดน้ำท่านผู้ชมรดน้ำรดน้ำรดน้ำต้นไม้เร็ว มุกอีกแล้วอ่ะ มีมุกประจำ อุ้ยท่านผู้ชมหมา
เฮ้ยฉันจะตาย
ฮัลโหล
ว่า
คืออะไร
ฮัลโหล
ใจ
ฮัลโหล
ฮะ
ว่า
ฮัลโหล
ได้ยินปะเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เพื่อน
ลืมเปิดไมค์
เพื่อนได้ยินเราไหม
ฮัลโหล
ไม่ใช่
เราได้ยินนายนายได้ยินเราไหม
ฮัลโหล
นี่ให้ตา
เฮ้ยเราแกล้งอ่ะ เฮ้ยทุกคนออกเกมเลยเว้ย
หนูว่าเบาสิพอจะฟังข่าว
ฮัลโหล ออกทำไม ฮัลโหล
เอ๊ะ
โอ้ถูกแล้ว
ก่อน
เพื่อนได้ยินเรายัง
ฮัลโหล เปล่าเมื่อกี้
ได้ยินยัง
เปล่าอ่ะเมื่อกี้เราแกล้งเองอ่ะ
โอ้
เมื่อกี้ออกทำไมอ่ะ
ที่เรานึกว่ามัน
ว้า
บั๊กอะ
โอ้ย
เราเลยออก
เรา นานๆทีเราจะได้แกล้งคนเพื่อน
โห นายแกล้งเรา
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยนานๆทีเราจะได้เล่นเอ้ยเราจะได้แกล้ง
แง่
เดี๋ยวเพื่อน ถ้าเองดูในคลิปเรายังไม่เคยแกล้งใครเลยนะนอกจากเองอะ
ทำไมแกงส้มมาอร่อย
ใช่ไหมท่านผู้ชมผมยังไม่เคยแกล้งใครเลย นี่ท่านผู้ชม โอ้ย โอ้โหโอ้โห
อะไร
นาย
เพื่อนนายทำไม
เราขุดทรายไม่พอ ทรายมันไม่พอทรายมันไม่ค่อยพอว่ะ เป็นเด็กชอบเล่นเครื่องครับคนนี้ โอ้ โอ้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 ยนายลงก่อนเราจะตายนาย <laughs> แล้วขอขี่รถหน่อย
เอาไป
จะตายขอบคุณมาก โอ้ยนายมันมีรถสองคันน่ะ
อีกคัน
เนี่ยมาเอาแล้วกันเดี๋ยวมาดูเอา
ให้มาเอาให้หน่อย
โอ้ยเอาอะไรล่ะ
เอานี่ไง
มันอยู่หน้าบ้านเราจะเอาอะไร
เล่นขี่รถไหม
ฮะ
แข่งรถกันไหม
เขาโดน
อะไรนะ
แข่งรถกันไหม
อะไรนะ
มาแข่งรถกันไหม
เอ้ยพูดดังๆหน่อยเราไม่ได้ยินอะไรเลย
แข่งรถกันไหม
<laughs> โอ้ยนาย มัวแต่เล่นน่ะนะไม่ยอมทำบ้านเห็นไหมไหนบอกท่านผู้ชมรู้ไหมเขาบอกว่าเขาจะสร้างบ้าน3ชั้นเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย2ชั้น1ชั้น2ชั้นยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย ดูชั้นที่2ดิท่านผู้ชมยังไม่เสร็จเลยเห็นไหมความผิดใครความผิดเขาคนเดียวเลยครับ <laughs> เอ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อ
หนาวไหม
โอ้ยมันไม่ใช่ผีเสื้อก็นึกว่าอ้าวเฮ้ยผีเสื้อเห็นดาบมันเรืองแสงนึกว่าผีเสื้อ นึกว่าแต่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามินิเวิลด์อัปเดตต่อไปเนี่ยเขาจะมีผีเสื้อกันแล้วนะ
กักตัวอยู่บ้านสองคนเนี่ย
แล้วก็จะมีผีเสื้อนะครับกับแมวน้ำนะครับอุทุยอุทุย ผมขอ spoil ก่อนนะถ้าใครอยากรู้นะว่ามินิเวิลด์ต่อไปเขาจะอัปเดตอะไรเขาจะอัปเดตผีเสื้อแล้วก็พวกปูอะไรมากู spoil แค่นี้แหละนะถ้าท่านผู้ชมอยากไปดูจริงท่านผู้ชมต้องไป นี่ผ่านไปแล้วอีกกี่วันวันที่ฉันนั้นคิดถึงน้ำในตาของเรามันไหลออกมาทุกวันอ่ะ เฮ้ยเอ็งไม่ได้นอนหรือ
เดินนิดเดียว
ถัดไปแล้วอีกกี่วันวันที่ฉันนั้นคิดถึงน้ำในตาของเรามันไหลออกมาวันที่ฉันนั้นถึง คืออะไรวะเพื่อน
เพื่อน11 วันแล้ว
เฮ้ยทุกคนเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอด100 วันกันดีกว่า
รถมาต้นไม้
ดูแถววันนี้ก็พอนะครับอันนี้เป็นวันที่11แล้วนะเนี่ยแต่เราจะไม่อัดคลิปถึงวัน100นะครับผมจะอัดเป็น EP ไป ดูเพื่อนผมดิ คือเวลาผมอัดคลิปจบนะผมจะไม่เล่นเกมนี้แล้วนะอัดคลิปจบคืออัดคลิปจบเลยนะก็จะไม่เล่นเกมนี้แล้วนะครับ คือผมจะไม่เล่นเกมนี้แล้วนะคือผมออกไปอัดคลิปเสร็จผมก็จะไม่เล่นเกมนี้แหละ นายเราบอกเลยนะเราขอเวลาสัก5 ปีนะเราขอไปลงคลิปก่อน
เอาก็ได้ไม่ตีแล้ว
เฮ้ยทุกคนทำไมอัดคลิป
ไปตีที่อื่นดีกว่า
เราอัดคลิปแป๊บเดียวนะครับแล้วก็ได้4 นาทีเอ้ย16 นาทีแล้วโอเคท่านผู้ชม
ไง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็น คลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ